วันนี้นะคะ เราก็จะมาแบบเก็บเบื้องหลังแหละ เพราะว่าเบื้องหน้าเนี่ยเห็นกันน่ะเฮ้ยสวยงามแต่เบื้องหลังมันมีความวุ่นวายมันมีความแบบโอ้อะไรเยอะแยะไปหมด
ต้องน่าจะต้องใช้อีกรอบนึง <laughs>
โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
งานเข้าเลยจะพรุ่งนี้อยู่แล้วดู พร้อมมากค่ะ ยังค่ะชุดยังไม่ได้เปลี่ยน นี่คือชุดซ้อม เหนื่อยขนาดนั้นนะเหนื่อยจริงไม่มารำคาญทุก สะบัดชีวิตชัดชัดชัดถ้ามันอึดอัดที่หัวใจให้ลุกขึ้นสะบัด ก็จากที่ซ้อมสองรอบปัญหาคือ ตึงมาก ขาใช่ไหมกวาดขาทุกคนนิ่งก่อน อ่าแล้วกวาดขาแล้วพอพี่แจหมุนเนี่ยค่อยเปลี่ยนใช่ไหมค่อยหมุนนี่
ต้องน่าจะต้องใช้อีกรอบนึง <laughs> โอ้แต่มันไวมากเลย
เราเปลี่ยนท่าใหม่ด้วยไง โอเค หนึ่งสองสามสี่แตะห้าหกเจ็ด ข้ามข้าม โอเลยหายไปเปิดเวอร์ชันเมื่อวานก่อน โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เขาทำซาวผิดมาค่ะเพราะว่าตอนซ้อมอ่ะดนตรีมันพอดีแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่พอดีน้องน่าจะลืมทำไม่เท่ากันงานเข้าเลยจะพรุ่งนี้อยู่แล้วดู
ท่านี้แล้วก็ส่ง ค่อยเต้น
เข้าใจอ่ะแล้วตอนนี้เป็น
ตอนนี้เป็นสไลด์แล้วเข้ามาเต้นเลย เหมือนพบคนหน้ามืดครับ
หน้ามืดหนึ่งนี่ขนาดยังไม่ได้ยกจริงเดี๋ยวรอผ้าก่อน ผ้าก็ยังไม่มาคือมันจะมีผ้าเบาๆแบบพลิ้วๆเดี๋ยวต้องซ้อมซ้อมกับรองเท้าจำท่าก่อน
อันแรก จำไว้ว่าอัน
เพราะถ้าซ้อมกับรองเท้าเดี๋ยวรองเท้ากัด
เราจะไม่เก็บ
แบบเท้าคือแบบเป็นแผลเลยนะเป็นแก้วๆอ่ะเท้าเป็นแก้วเลยหน้าแม่คือไปหมดแล้วเดี๋ยวตาโหลแล้วไม่ได้นอนซ้อมหนักมากแล้วยังไม่พอทำธุรกิจส่วนตัวได้ไงแล้วก็ทำเพลงทำเพลงใหม่แล้วก็
ไอ้ปุ๊บ ไอเดียแยะ
อยากให้วันหนึ่งมีห้าสิบชั่วโมงเว้ยฉันจะไปนู่นไปนี่อันนี้คือที่เห็นอยู่นี่คือห้าทุ่มแล้วนะเนี่ยจะห้าทุ่มแล้ว
จริง สี่ทุ่มครึ่งแล้ว
จริง มาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยังไม่ได้อะไรเลย
แล้ว วันนี้ <laughs> ได้แล้วดิ
ไม่ได้อันนี้แบบคือยังเต้นไม่โอเคเลยยังต้องซ้อมอีกประมาณร้อยรอบ
แล้วพรุ่งนี้เราแสดงกี่โมง
เช้าสิบโมงเช้าปุ๋ยอยากจะเลื่อนสตูบอกว่าหนูขอถ่ายเทปเย็นได้ไหม
โอ้ย
พรุ่งนี้ไปรายการไมค์ทองคำก็อันนี้ก็จะเป็นโชว์แรกจะได้เป็นเวทีแรกที่ขึ้นด้วยคือถ้าเราเต้นออกงานไปสักสิบยี่สิบงานมันเริ่มชินแล้วมันจะไม่ตื่นเต้นละอันนี้แบบพี่ท่าอะไรต่อวะอะไรต่อวะแล้วประเด็นที่มันตื่นเต้นกว่านั้นคือสะบัดเนี่ยมีหลายเวอร์มากคือแม่ทำสะบัดหลายเวอร์ชันมากคือไปเวลาไปออกรายการก็คือไม่อยากจะทำท่าซ้ำกันไงเออก็เลยแบบปรับปืรับ
อ ม
แดนเซอร์บอกท่าเก่าอยู่ยังจำไม่ได้เลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มันจะมีเตะ
เอาไหม ไม่ทันเหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอา
ถามว่าเตะขาไหมถามแดนเซอร์บอกไม่เอาค่ะ พอแล้วแม่ แม่พอแล้วอย่างนี้ใช่ไหมโอเค แม่ยอม 甜蜜蜜你笑得甜蜜蜜
ใช่เหรอ
ใช่ นางพญาเซี่ยวลิงหยี อย่าปล่อยผู้หญิงไว้กับผ้า ตั้งแต่ที่ซ้อมมาคือยังไม่ได้ซ้อมกับส้นสูงเลย เดี๋ยวรอบนี้ จะเกิดอะไรขึ้น ก็จากที่ซ้อมสองรอบปัญหาคือเหยียบผ้า แล้วก็ blocking เบี้ยวบ้าง หลังจากที่พอไม่ได้ดูกระจกทุกคนก็มีลืมท่า <laughs> รวมถึงฉัน แล้วก็ improvise ไปเรื่อย รู้แรงตัวเองเลยว่าจะเต้นได้เท่าไหร่ ไม่งั้นถ้าใส่ยับนี่คือหน้ามันหน้ามันออกเลยว่าเหนื่อย เพราะพี่แต่ร้องด้วย
ยากกว่าเดิมเยอะไหมพี่แต่
อันนี้ยากมาก
โอ้
ยากกว่าเดิม ยากมากมาก
<laughs>
ใช่แล้วเวลาซ้อมน้อยด้วยไม่ดีเลย เหมือนแบบอุ้ยได้แต่ไม่ใช่เลยนะคือในใจเรารู้ว่าเราทำได้ดีกว่านี้
อืม
แต่พี่แต่ไม่มีเวลาเลยเว้ยแล้วแบบละครด้วยแล้วก็ทำหลายอย่างเลยอะแล้วเพิ่งซ้อมพร้อมกันสองวันคือเมื่อวานกับวันนี้พรุ่งนี้โชว์แล้ว จริงๆซ้อมขนาดนี้จริงๆอะถ้าให้สวยแล้วให้เป๊ะให้ออกมา grand ให้ออกมาแบบอย่างที่ใจชอบนะพี่ขอเดือนหนึ่งแต่มันไม่ได้ไงใช่ไหม
อืม
ข้างหลังแย่งซีน
<laughs> ดูหุ่นดิ
ซีนอะ
คือวันนี้แม่โทรมมากแม่เหนื่อยมากโทรมจริงเพราะว่าไม่ได้นอนหลายวันนอนดึกแล้วลูกๆที่บ้านก็กวนตลอด
<laughs> อืม
อีกระตังอียูยี่อีกระปุกสามตัววิ่งขึ้นเตียงเดี๋ยวนี้มันตัวใหญ่มันขึ้นเตียงได้มันกระโดดข้ามหน้าฉันแบบมันวิ่งไล่กันแล้วฉันก็แบบหลับอยู่แล้วฉันแบบ
<laughs>
คือมันวิ่งกันมันคึกกันประมาณตีสองตีสามทุกวันแล้วแม่ก็คือแบบตื่นมาด่ามันเฮ้ย อย่างเงี้ยเดี๋ยวมารอชมเนาะว่า The show must go on จะเกิดอะไรขึ้นบนนั้นบ้างนะคะตอนนี้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ละ
<laughs>
อยู่ที่ตัวเอง
นอน
<laughs> แปดโมงเช้าคือตื่นเดินทางเก้าโมงเพื่อไปถึงสตูสิบโมงเช้าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นโชว์จะออกมาเป็นยังไง นะคะเดี๋ยวไปดูค่ะวู้ฮู้ เฮ้
แม่สวัสดีค่ะ
เราไม่ได้ทักทายกันเลย ตอนนี้นะคะสิบเอ็ดโมงแล้วทุกคน คือเขาบอกว่าเที่ยงต้องซ้อม blocking ถามว่าเสร็จไหมไม่ วอร์ม
เขาต่อเพลงเอาเข้าเพลงสะบัดนะ
พี่ต้องลงที่ไหน
ต้องสะบัดสะบัด
นี่คือช่วงคืนกำไรให้กับแฟนเพลง
ต้องสะบัดนะปูเพลงสะบัดต้องสะบัด
ทั้งทั้งคลิปอันนี้น่าดู พร้อมมากค่ะ ยังค่ะชุดยังไม่ได้เปลี่ยน นี่คือชุดซ้อม นี่คือชุดซ้อม ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาแบบเก็บเบื้องหลังแหละ เพราะว่าเบื้องหน้าเนี่ยเห็นกันน่ะเฮ้ยสวยงามแต่เบื้องหลังมันมีความวุ่นวายมันมีความแบบโอ้อะไรเยอะแยะไปหมดกว่าจะได้ภาพสวยๆแบบเบื้องหน้า วันนี้ก็เลยเน้นเบื้องหลังแล้วก็จะบอกว่า เดี๋ยวตอนที่เขาอัดจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปเก็บภาพ เพราะว่าทางรายการเขาก็แบบว่าเฮ้ยกลัวเราเอาไปปล่อยก่อน <laughs> ซึ่งเดี๋ยวแต่จะเก็บภาพตอนเราซ้อม blocking นะคะ ตอนที่แบบว่าโชว์จริงจะออกมาสวยเลิศแซ่บขนาดไหน เดี๋ยวไปดูภาพสวยๆกันในรายการนะคะ ไมค์ทองคำเนาะวันนี้นะคะ ซึ่ง on air วันไหนเนี่ยก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวรอติดตามนะคะ
นี่ซ้อม ท่าที่เราขึ้นโชว์ใช่ไหมครับ อะไร
เล่นให้มันสุด
เออเกาเหลาครับ ชอบกินเกาเหลามากเลยใช่
ชอบกินเกาเหลาเอาเนื้อป่ะครับ
เนื้อชอบแบบเนื้อเนื้อเลย
เยี่ยม
น้ำไม่เอา
น้ำไม่เอา
มันแห้งไม่เอาฝืด
หยอดตาละ
จริงเหรอทำไม
ตาแห้งละ นอนน้อยอ่ะ นอนน้อยแล้วใส่คอนแทคอ่ะ ตาแห้งเลยอ่ะ ฉีดน้ำหอมป้องกันขี้เต่าออกนะคะ
มันจะเป็นกลิ่นน้ำทะเลนะ
โอ้เต่าทะเลเลยทีเนี้ย
มีมี Ten Fight Ten นะครับ ได้
มีอะไรนะ
วันนี้เรามี Ten Fight Ten นะครับ
พี่แต่ขึ้นชกใช่ไหมครับ
แต่เราแค่มาเปิดตัวเฉยๆด้วยการโชว์สะบัด
เยอะจนไม่รู้ยังไง
เสียวอ่ะ
หากเก็บเอากลัวตกใช่ไหม ก็ก็เข้ามาใกล้ๆเลยอย่าไกลสิ แทน
เดี๋ยว
ภาพภาพภาพ แจ้งแสดงแสดงว่าชีต้องมาอีก
ชึม ชึมแอนชึมปะชึมสองสามสี่ดึงอายุ อายุ
เฮ้ยเวทีเวทีสร้างความเหนื่อยแล้ว แทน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 จะมาขวานมือแกไม่เจอสักที ไปไม่
ไว้แล้วมันต้องเหนื่อยขนาดนั้นนะ
เหนื่อยจริง รำคาญทำไม อ้าวไป ให้หกสิบคะแนน
เย้ ไม่ต้องไม่ต้องแค่นั้นก็ถือว่าเด็ดก็คือเห็นชัดแล้ว
เพราะว่ามีผิดอยู่แล้วก็มันลื่นอ่ะแต่ก็ยังว่าแหละก็ เพิ่มให้อีกสิบก็ได้ไปเจ็ดสิบเพราะเวทีลื่นส่วนมากเวลาไปถ่ายรายการนะคะเวทีมันไม่ได้เหมาะสำหรับเหมือนพื้นปาเก้ใช่ไหมตามตามห้องซ้อมเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยฟอรีล่าอะไรเงี้ยเวมันมัน support การเต้นแต่ทีเนี้ยเวทีตามงานเนี่ยมันบ บางที่นะเป็นไม้เป็นตะปู มีเสี้ยน บางที่ปูพรมโอ้เต้นไม่ได้เลยปูพรมนี่คือ ยับพังเพราะว่าพรมมันไม่ยึด พรมมันเหนียว เหนียวคืออันหมุนไม่ได้สะดุดด้วยอันนี้คือปัญหาคือลื่นเกินเพราะว่าเวทีเขาต้องเงาแล้วเธอเข้าใจว่าแค่เดินก็ลื่นแล้วแล้วนี่ใส่ส้นสูงอ่ะแล้วฉันต้องจิกปลายเพื่อให้มันยึดแล้ว ท่ามันคือมันเร็วมากแล้วไม่โอเค หงุดหงิดหงุดหงิดก็หมายถึงว่าหงุดหงิดที่เจอสถานการณ์แบบนี้แต่ก็ต้อง อืม ต้องทำให้มันได้เต็มที่เท่าที่จะทำได้ค่ะคนคนอื่นอาจจะมองเฮ้ยมันดีแล้วแต่ว่าเรารู้ว่ามันมันดีกว่านี้แต่มันทำไม่ได้เพราะว่ามันลื่นมากแล้วก็ท่าใหม่มันก็มีการลนอะลน เมื่อกี้คือเขาซ้อมพร้อมกล้องแต่เดี๋ยวเอาจริงก็คือเดี๋ยวจะมีครูสลาแล้วก็พี่สุนารีแล้วก็ พี่โน้ตเชิญยิ้มนะคะ ก็จะนั่งดูโชว์เรา เฮ้
มาเต็มเลยวันพุธ แทบสุดพฤหัส วันศุกร์ก็เกือบจะคลาน ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดให้มันพ้นพ้นไปซะถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดที่ได้ดังชัดชัดชัดถ้ามันอึดอัดที่หัวใจให้ลุกขึ้นสะบัด เยอะจนไม่รู้ยังไง หากเก็บเอาไว้แล้วมันต้องเหนื่อยขนาดนั้น
เหนื่อยมากเห็นแล้วก็เหนื่อยดูเฉยๆยังเหนื่อยเลยอะ
เปลี่ยนอะไรไหม
เสร็จงานแล้วทุกคน เดี๋ยวพี่แต่เปลี่ยนชุดกลับบ้านเย้ วันนี้นะคะก็เสร็จภารกิจกับโชว์ใหม่นะคะแล้วก็รายการไมค์ทองคำเบื้องหลังการทำงานเนาะจริงตัดสองเทปได้เลยแล้วเนี่ยเพราะเมื่อวานเนี่ยก็คือ one day ที่แบบซ้อมทั้งวันเลยนะเออแล้ววันนี้ก็ก็คือรวมๆกันแล้วก็คือโชว์เนี้ย เหนื่อยแต่เพื่อ แฟนๆ แล้วก็คนดูทุกคนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกระแต อาร์สยามกันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานเพลงใหม่ สามเพลงรวดเลยหลายๆ คนตามแบบว่าแม่เมื่อไหร่แม่จะออกเพลง แม่ขายของอย่างเดียวเลย แม่จะเป็นแบบเหมือนแม่รีฮันน่าไม่ได้ <laughs> ไม่ร้องไม่ร้องเพลงแล้วแม่รีฮันน่าขายของปีละสองหมื่นล้านอะเป็นฉันฉันก็เลิกร้องแล้วป่ะได้เงินปีสองหมื่นล้าน <laughs> ก็ยังขายเอ้ยยังขายของยังร้องเพลงอยู่นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทาแป้งทิ้นหน้าเด้ง เค ที Cosmetic ของเรากันด้วยนะคะ นี่ก็เดี๋ยวไปหาอะไรทานเพราะว่าวันนี้เอาจริงๆยังไม่ได้ทานข้าวใช่ไหมตั้งแต่พี่มาพี่ไม่ได้กินข้าวเลยนะทำงานจนลืมกินข้าวนี่หิวมากพอเสร็จปุ๊บหิวจังวะอ๋อยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าแต่ห้องน้ำคลี่สองรอบสามรอบ <laughs> กินผลไม้ไปชิ้นสองชิ้นอะไรให้มันแบบมีน้ำตาลในร่างกายเพราะว่าคือเวลาเราทำงานเราตื่นเต้นไว้แล้วเราก็จะลืมนู่นลืมนี่ลืมกินก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ตามติดแตรในวันนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเราด้วยนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เรามีกำลังใจถ่ายนะคะทีมงานทุกคนก็จะได้อัพคลิปบ่อยๆนะคะแล้วก็จะพยายามมาอัปเดตนะคะผลงานรวมถึงแต่งตามแต่หายไปนานมาก <laughs> ไม่ได้ถ่ายเลยไม่มีเวลาแล้วก็เดี๋ยวจะมาตามติดตังกันด้วยนะคะน้องกระตังหลายๆคนตามหาน้องกระตังเมื่อไหร่น้องกระตังจะมาอีกเดี๋ยวแอบถ่ายคลิปขำๆมาให้นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม KT Kratae แล้วก็ติดตามกันไปตลอดด้วยนะจ๊ะอย่าลืมไปดูฟิตตามแต่กันด้วยนะคะถ้าอยากหุ่นดีสวยไปด้วยกันอย่าลืมดูฟิตตามแต่ด้วยนะคะท่าเยอะมากบ้าบอจริงๆเลยข้างหลังคืออะไรอ่ะเออพี่ลูกตาลดาว TikTok นะ
ลูกตาลใบลี
วันวัน วันวันไม่ทำอะไรค่ะถ่าย TikTok ถ่าย TikTok
อ่านี่
เจอกันนะคะบ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ย ดาว TikTok
หวังว่าลูกจะเป็นแบบนั้นไหม
หลับแล้วไม่ไหวแล้ว